ทำนายทายทักครูติ๋มLeeShareนะคะ อี พี ก่อนเราคุยเรื่องของดวงแห่งทรัพย์กันไป
ค่ะ
อื้อหือ อื้ออึง
ใช่
อื้ออึง
เออ ใครๆก็ชอบนะคะ
<laughs> ใครๆก็ชอบ
เงินเงินทองทองนะ
อยากมีเงิน
ไม่น่าเกลียดเลย พูดเมื่อไหร่ก็สบายใจเมื่อนั้น <laughs> ค่ะ
ค่ะ <laughs> ทีนี้อี พี ที่แล้วคือแม่เองก็พูดถึงเรื่องอุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์
ค่ะ
อ่า อี พี นี้ก็เลยมาพูดเต็มๆเลย
มาต่อ
ใช่มาต่อค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะ สำหรับท่านที่รับชมมาตลอดนะคะ
อืม
ดวงแห่งทรัพย์ก็คือดูง่ายๆ
ค่ะ
เจ้าเรือนการเงินเนี่ยนะคะ จะกุมตัวลัคนา
อืม
อันเนี้ยการเงินเดินมาหาเรา
ค่ะ
หยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทองนะคะ หรือไม่ดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยไปอยู่ในภพลาภะ หรือดาวลาภะมาอยู่ในเรือนการเงินไม่ถึงลาภผลรายได้
อืม
อันพึงมีพึงได้อะเข้ามาสนับสนุนเรา
อืม
อันนี้เขาเรียกดวงคนมีตังค์
ค่ะ
ดวงคนมีตังค์ แต่ทีนี้จะให้แบบแน่จริงๆว่าเขาอะเป็นดวงแห่งทรัพย์จริงๆ
อืม
คือคนคนนี้จะไม่มีวัน พูดง่ายๆคือเขามีกินมีใช้ตลอด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นภาวะของโลกจะเป็นอะไรก็ตาม
อืม
แต่เขาจะมีกินมีใช้ตลอด คือทรัพย์เขาจะไม่ถอย
อืม
เขาเรียกอุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์
ค่ะ
หมายถึงดาวแห่งทรัพย์อะ
อืม
ได้องค์อุดมเกณฑ์ตามกฎของเกณฑ์ราศี
อืม
อันนี้เราต้องทราบเรื่องเกณฑ์ราศีก่อนเนาะ เพราะเกณฑ์ราศีมันจะมีอยู่สี่อย่างอะน้องแชร์ที่เราเรียนกันไปแล้วนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จะมีราศีปัสสาวะเกณฑ์ ก็คือผู้ที่มีลัคนากำเนิด
อืม
อยู่ในราศีเมษ ราศีพฤษภ และราศีสิงห์ อันนี้เขาเรียกว่าเกณฑ์ปัสสาวะ เกณฑ์ปัสสาวะ ใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปดูว่าแต่ละ
ค่ะ
แต่ละเกณฑ์คือลัคนาเมษเนี่ย ดาวเจ้าเรือนการเงินเขาคือองค์พระศุกร์ ถูกต้องไหม จะต้องได้เกณฑ์แห่งทรัพย์
ค่ะ อืม
ได้อุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์ ซึ่งจะมีกฎนะคะ หรือราศีพฤษภเนี่ย ดาวเจ้าเรือนการเงินเขาคือองค์ องค์พระพุธ ก็ต้องได้เกณฑ์แห่งทรัพย์นะคะ
อืม
แต่พฤษภถึงจะไม่มีเนาะ แล้วก็ราศีสิงห์ก็เหมือนกันนะคะ ดาวแห่งทรัพย์คือองค์พระพุธเนี่ยจะต้องได้เกณฑ์แห่งทรัพย์ อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
มันถึงจะได้อุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์ ทีนี้ชาวเมษเนี่ยนะคะ ที่จะได้อย่างปัสสาวะราศี เอาพูดเป็น เป็นเกณฑ์ราศีไปเนาะ
ดีเลยค่ะ
นะคะ ผู้ที่ได้อุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์นะคะ ก็คือสำหรับคนที่มีปัสสาวะเกณฑ์ คือคนที่มีลัคนาอยู่เมษ
อืม
อันนี้จะเท่าเข้ากฎอุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์นะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าอัมปัสสาวะราศีสัตว์แห่งชันสา มีภูมิสุขสุริยันและจันทรา
อื้อฮือ
ภูมิสุขภูมิคืออังคารนะมีดาวพระศุกร์
ค่ะ
สุริยันก็คือพระอาทิตย์นะคะแล้วก็พระจันทร์เนี่ยอยู่ในเรือนที่หกและสิบท่านว่าได้อุดมเกณฑ์
อืม อื
แล้วถ้ามันเป็นดาวแห่งทรัพย์
ม
คือดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของเขาเนี่ยไปอยู่ในภพที่หกหรือภพที่สิบของคนเมษ อ่ะใครลัคนาเมษเปิดมา
ค่ะ อืม เปิดมาเลยอะคนดูเปิดเลยนะคะ
เปิดมาเลย เออ เปิดนะ ใครลัคนาเมษ แล้วดาวแห่งทรัพย์ของคุณคือองค์พระศุกร์
ค่ะ
ถ้าอยู่ในเรือนที่หกหรือเรือนที่สิบ
ค่ะ
จัดไว้ได้อุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์
โอ้
นะคะ
ตามตัวอย่างที่ขึ้นให้หน้าจอ อันนี้เป็นดวงตัวอย่าง
นะเป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่ขึ้นที่หน้าจอคือดาวแห่งทรัพย์ขององค์พระศุกร์
อา ค่ะ
ไปอยู่ที่ราศีมังกร
อืม
ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
นี่แหละเรือนที่สิบของคนลัคนาเมษ อันเนี้ยได้อุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์
อืม
และดาวการเงินครูพูดเสมอเลย ถ้าดาวการเงินอยู่ในราศีธาตุดินน่ะ เขามีทรัพย์ที่มั่นคง
อื
ทรัพย์ที่มั่นคงคือไม่พร่องอ่ะพูดง่ายๆสมบัติตัดไม่พร่องสมบัติตักไม่พร่องพูดง่าย
ม ค่ะ อืม อันนี้เป็น <chuckles> เป็นสมบัติจากตระกูล หรือว่าเป็นสมบัติที่สร้างเอง
ๆเอ่อ อันนี้นะคะหมายถึงตัวเขาเพราะมาจากกระดุมพระ
อา
กระดุมพระหมายถึงว่าตัวเองต้องต้องออกแรง
อ๋อค่ะ
แล้วมันอยู่ในภพการงานหมายถึงว่าตัวตนของเขาว่าเป็นคนที่หยิบจับทำอะไรแล้วว่าเกิดทรัพย์สินเงินทองกลับคืนมา
อา รวยได้ด้วยตัวเอง
ได้ด้วยตัวเองได้ด้วยความสามารถของตัวเองแต่ว่ามั่นคงมากๆนะคะอันืนี้เขาเรียกว่าอุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์ของชาวปัสสาวะชาวปัสสาวะที่จะโชคดีที่ได้อุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์เนี่ยก็คือชาวเมษเท่านั้น
ค่ะ อืม อ ม อืม
แต่คนสิงห์หรือคนพฤษภเนี่ยต้องได้อย่างอื่นคือได้ดาวลาภะมากุมลักอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อา
หรือกระดุมผ้ามากุมลักเพราะไม่มีกฎคือดาวบังคับอ่ะ
ค่ะ
ในเกณฑ์อ่ะมันมีแค่อังคารศุกร์แล้วก็อาทิตย์จันทร์นะถึงจะเป็นอุดมเกณฑ์แห่งแห่งทรัพย์เขาได้
ค่ะ อา
นะคะถึงจะมามาได้เนาะ
ค่ะ
องค์เกณฑ์แห่งทรัพย์ก็คือองค์พระศุกร์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นชาวเมษจะโชคดี
อืม
นะคะถ้าใครมีอย่างเงี้ยดูดวงใครก็คือว่าคนนี้เขามีตังค์เขามีตังค์แน่นอนนะคะ
ค่ะ อืม
อันนี้เนี่ยเกณฑ์ราศีแรกเนาะ
ค่ะ
ที่ราศีที่สองคือนรเกณฑ์นรเกณฑ์เนี่ยจะมีเยอะชาวนระอ่ะก็จะมีผู้ที่มีลัคนากำเนิดอยู่ในราศีมิถุน
ต่อไป อืม
กันตุลธนูและกุมมีห้าราศีนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาแยกทีนี้คนนระเนี่ยจะมีจะมีโอกาสได้สตุ้งสตังเยอะ
อืม
คือมีทั้งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์นะคะ
ค่ะ
องค์เกณฑ์ของของนรราศีมีดาวอยู่สามดวง
อืม
คือมีมีดาวอาทิตย์นะมีเสาร์แล้วก็มีพฤหัส
อืม
นะนระสุริยะเรืองรังสีโสระชีวมีถูกต้องสามองค์เทพโสภีกุมลักษ์
อา
อันเนี้ยหมายถึงว่าเขาจะได้ตังค์แล้วล่ะ
ค่ะโอ้
แล้วก็มั่นคงเพราะเสาร์คือช้าแต่ว่าได้แล้วมั่นคงหรือไม่ก็ได้ที่ดินทรัพย์สินโดยมากคนธนูเนี่ยถ้ามีเสากุมลักษ์เนี่ยได้บ้านได้ทรัพย์สินที่ดินทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่เสาสัมพันธ์ถึงลักษ์นะ
อืม
คนธนูเนี่ยนะคะเพราะว่ามันเป็นดาวแห่งแห่งทรัพย์แล้วก็เป็นทรัพย์ที่ใหญ่ๆทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้โดยมากจะเป็นที่ดินทรัพย์สินเรือกสวนไร่นาอย่างเงี้ยเขาจะได้
อืม อืมค่ะ
บ้านช่องเนี่ยเหมาะนะคะนะทีนี้ถ้าเผื่อว่าถ้ามันเป็นอุดมเกณฑ์มันจะมีดาวที่เป็นอุดมเกณฑ์สำหรับคนนระเนี่ยเยอะมากเลย
อืม อืม
นะคะนระเนี่ยเอานระนระแรกนะนระมิถุนเนี่ยถ้านระมิถุนเนี่ยดาวพระจันทร์
ค่ะ อืม
ดาวพระจันทร์จะเป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวมิถุนนะคะเพราะฉะนั้นตัวตัวดาวพระจันทร์เนี่ยต้องมากุมลักษ์เขามันถึงจะได้จะได้กดนะคะแต่ว่ามันไม่ได้กดองค์เกณฑ์แห่งทรัพย์นะคะเพราะว่ามันไม่มีดาวบังคับ
ค่ะ อืม อืม
ใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยมันจะได้ดาวตัวอื่นนะเขาบอกว่า นราราศีมรคนาเนาพุธศุกร์ครูเสาเห็นไหมมีพุธมีศุกร์
อืม
มีครูคือองค์พฤหัส
ค่ะ
แล้วก็มีเสานะฮะสามองค์เนี้ยถ้ามันอยู่ในถ้ามันอยู่ในเรือนนะเรือนที่สามเรือนที่สามพฤหัสชะ
ค่ะ
เรือนที่สี่เรือนที่เจ็ดเรือนที่สิบเอ็ดเนี่ย
ค่ะ
มันได้เกณฑ์แห่งอุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์เลยเพราะฉะนั้นคนนระเนี่ยจะมีจะมีโอกาส
อืม
ร่ำรวยได้เยอะ
รวย
<laughs> รวยได้เยอะนะคะเพราะดาวมันเยอะไง
<chuckles> ค่ะ อืมจริง
นะคะ ดาวที่อยู่ในเกณฑ์ต้องเป็นดาวในเกณฑ์นะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องเกณฑ์นะต้องเอาดาวดาวบังคับ
อืม
ดาวบังคับของเขาเนี่ยนระอุดมเกณฑ์เนี่ยนะคะและราศีเมษลัคนาเราเนี่ยพุธดาวพุธดาวศุกร์
ค่ะ
นะคะดาวพฤหัสนะคะแล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยพุธศุกร์ครูเสาร์อยู่พร้อมหน้าแล้วบังคับเรือน
อืม
คือไอ้ดาวสามดวงสี่ดวงที่ครูพูดเนี่ยต้องอยู่ในเรือนสหัชชะเรือนที่สาม
อืม
เรือนที่สี่พันธุ
ค่ะ
นะคะในเรือนที่สามสี่เรือนที่เจ็ดปัตตนิแล้วก็เรือนที่สิบเอ็ดถ้าไอ้ดาวที่ครูพูดสี่ดวงเนี่ยไปอยู่ตรงเนี้ยท่านผู้นั้นมีเกณฑ์แห่งทรัพย์
อืม อืม จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
ใช่แล้วก็มั่นคง
มั่นคงด้วย
ถ้าอุดมเกณฑ์เนี่ยมันจะไม่มันไม่พร่องอะพูดง่ายๆน้องแชร์ถึงมันจะมีเสียหายไปบ้างแต่มันจะ
ค่ะ อืม
turn back กลับมาเพราะมันเป็นความที่มันเป็นอุดมเกณฑ์
อื ม อืม
ใช่ไหมคะเราก็ไปดูเอาว่าไอ้เจ้าเรือนนั้นๆน่ะมันมาจากตรงไหน
ค่ะ
ใช่ไหมคะถ้าสมมุติว่าคนขึ้นอยู่กับลัคนาของเราแต่ละคนน่ะนะ
เออค่ะ
สมมุติว่าชาวตุลอย่างเงี้ยถ้าชาวตุลเนี่ยเขามีดาวดาวพระศุกร์เอ่อดาวชาวตุลเนี่ยดาวกระดุมพระของเขาคือองค์พระอังคาร
อืม
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่องค์อังคารเนี่ยนะพุธศุกร์ครูเสาร์มันไม่ใช่ดาวบังคับต้องมีพฤหัสถ้าคนตุลมีดาวพฤหัสอยู่ในภพที่สี่อย่างเงี้ยเขาได้อุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์
ค่ะ อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
คือพุธศุกร์ครูเสาร์อยู่พร้อมหน้าคือดาวในบังคับของเขาเนี่ยมันไปอยู่ในภพตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
เนี่ยเขาจะได้ละ
ครูเคยเจอคนที่มีดาวเป็นอุดมเกณฑ์
นะฮะ
แต่ว่าไม่รวย ดูแล้ว
ไม่ไม่รวยมันจะมีหนึ่งดาวอันนั้นเสียตำแหน่ง
อืม
เสียตำแหน่งคือหนึ่งเป็นกาลกินี
อ๋อ
อันเนี้ยไอตัวกาลกินีมันจะมาตัดนะคะหรือไม่เป็นเจ้าเรือนร้าย
ค่ะ อา
อย่างเจ้าเรือนมรณะอย่างเงี้ยนะมันก็จะแบบได้ช้าได้ยากกว่าหนทางที่กว่าจะได้นะคะเพราะฉะนั้นกฎของโหราศาสตร์เนี่ยครูต้องว่าไปตามกฎก่อนเนาะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
กฎมันว่าอย่างนี้แล้วก็ว่าไปอย่างนี้ก่อนแต่บางคนก็บอกว่าเขาก็มีดาวเนี้ยแต่เขาไม่รวย
อืม อือฮึ อืม
ก็ต้องมาดูใหม่ว่าข้อยกเว้นแล้วล่ะว่าแสดงว่าดาวของคุณเสียตำแหน่งหนึ่ง
อืม ค่ะ
สองดาวเป็นเจ้าเรือนร้ายหนึ่งสามเป็นกาลกินีหนึ่ง
อืม
อันเนี้ยมันจะทอน
ค่ะ
มันจะทอนความเป็นอุดมเกณฑ์ลง
อา
ใช่ไหมคือจะได้เหมือนกันแต่ว่าคุณจะได้ยาก
ค่ะ
ได้ช้าอย่างเงี้ยนะคะเหมือนดวงพินทุบาทที่ครูชอบพูดอ่ะ
ใช่ ๆ
คนเป็นพินทุบาทเนี่ยบางคนก็บอกว่าผมมีพินทุบาทแต่ผมดี
อืม
ใช่ไหมอย่างเสาเล็งรักอย่างเงี้ยบางคนก็แบบแต่งงานราบรื่นสถาพร
อืม
ก็แสดงว่าดวงคู่สมรสคุณดีมาก
อืม
คุณคุณไม่เข้าเกณฑ์ตรงนี้แต่คุณอาจจะลงทุนแล้วเสีย
อืม อืม
คุณอาจจะเสียเรื่องหุ้นส่วน
ค่ะ
อันเนี้ยมันจะมีจุดเสียซึ่งจุดดีมันจะยกเว้นจุดเสียมันก็จะมาอะไรแบบเนี้ย
อา มีองค์ประกอบให้อธิบายในหลาย
อืม
ๆมุมเยอะมาก
เยอะ โหราศาสตร์เป็นความละเอียดน้องแชร์บางทีเราพูดเราพูดไปตามกฎสอนไปตามกฎแต่ว่าบางคนเขาจะไม่เป็นไปตามกฎ
ค่ะ ค่ะ อา
ชีวิตเขาจะไม่เป็นไปตามกฎปุ๊บเราต้องเอามาดูแล้วล่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องบอกว่าอ่ะก็ต้องมาศึกษากันว่าดวงชะตาเนี่ยมันมีดาวตั้งหลายดวงใช่ไหมคะจะมาตอบตอบว่าที่ไม่เป็นไปตามกฎเพราะมันจะมีเหตุผลของมันเลยเพราะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อา ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็คุณก็มีชีวิตที่มันเปลี่ยนไป
ค่ะ
นะจากจุดพินทุบาทบางคนก็บอกมีพินทุบาทแต่เขาได้คนที่เป็นพินทุบาทร่วมด้วยมาแต่งงานกันลบๆกลายเป็นบวกเฉยเลย
อืมค่ะ
อยู่กันสถาพรรักใคร่กลมเกลียวไม่แตก
อืม
อย่างเงี้ยนะเหมือนโรมเกณฑ์แห่งทรัพย์เหมือนกันบอกว่าได้โรมเกณฑ์แห่งทรัพย์แต่ไม่รวยเลยครู เราก็มาดูดาวอ๋อ ดาวเป็นกาลกินี
อืม
กว่าจะได้มันยาก
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะ ดาวเป็นเจ้าเรือนอริ โอ้โห มีปัญหาเยอะแยะกว่าจะได้นะ โอ้โห
อืม
ฟันฝ่ามากว่าจะได้ทรัพย์มาเนี่ย
อืม
มันยากมาก
ค่ะ
แต่ว่าก็ได้
แต่ก็ได้อยู่ดีแต่จะเหนื่อยกว่าชาวบ้านเขา
แต่ก็ได้อยู่ดี
อา
ใช่นะคะ
แต่ก็ยังไงก็ได้ อันนี้คือฝาก
อืม
เอฟ ซี ที่ดูรายการเราว่าคอมเมนต์กันมาได้
อืม
เพราะหลาย
ใช่ๆอืม
ๆ ครั้งเราไปอ่านคอมเมนต์ แล้วอาจารย์ก็จะตอบเองด้วย
อืม
อย่างเรื่องพินทุบาทนะคะ
ค่ะ
บางคนบอกว่าไม่เห็นตรงไม่เห็นเหมือนก็ต้องบอกว่าใน
อืม
ในคอมเมนต์ ในคอนเทนต์เราอะว่าไปตามกฎ
ค่ะ ตามกฎต้องว่าก่อน
อาส่วนรายละเอียดต่างๆ
ค่ะ
ทักกันมาได้ถามกันมาได้
ต้องทักกันมา ถามมาเลยนะคะ
อา
ตีดวงมาเลยนะคะ เอาดวงขึ้นมา
ค่ะ
หรือคุณจะบอกให้ อ๋อ เป็นแบบนี้
อืม
แล้วคุณก็จะเข้าใจ
อืม
ทีนี้เราจะเข้าใจตัวเราแล้วล่ะ ว่าเป็นเพราะอย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม
อย่างบางคนก็บอกว่าดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยจะมีเรื่องถกเถียงเยอะมาก เพราะดาวอังคารเป็นดาวใหญ่
ค่ะ
พอๆกับพฤหัสเสาร์ราหู
อา
พฤหัสเสาร์ราหูนี่เป็นตรีเทพซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งใหญ่มาก มันจะคุมชีวิตเรา
อืม
เพราะหนึ่งอัตราการโคจรเขาช้า
อืม
ใช่ไหมคะ อยู่หนึ่งราศีนี่นานมาก
ค่ะ
แล้วมันก็จะบอกคุณลักษณะของชีวิตเนี่ยเยอะมาก
อืม
อังคารก็เหมือนกัน อังคารเป็นตัวพลังงาน คุณจะพูดเสมอเลย ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย ถ้าอังคารดีจะขยัน
อืม
แต่ถ้าอังคารเสีย
อืม
มันจะเดี๋ยวก่อนนะคะ แต่เขาบอกว่าเขาอังคารเสีย
อืม
อังคารแปด เป็นพินทุอย่างเงี้ย แต่เขาขยัน
อือฮึ
ก็แสดงอังคารคุณได้ตำแหน่ง ได้ตำแหน่งหมายถึงว่าเสียจริงเป็นแปดจริงแต่ดันเป็นเกษตร เออ
อืม
มันก็ขยันนะ
ค่ะ
ขยันตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตแบบนี้นะคะ
อืม <chuckles>
ขันอาสาไปทั่ว แต่มันบางทีไอ้ความกล้าหรือความอะไรเนี่ย มันก็จะมีผิดเพี้ยนไปหรือว่าเสียตรงโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
มรณะอย่าอ่านว่ามันเสียหายอย่างเดียว มันหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บ หมายถึงการพลัดพราก
อืม อืม
หมายถึงการไปอยู่ที่อื่นแล้วมีปัญหา
ค่ะ
อันนี้ต้องตีความมาให้หมด
หลายอย่าง หลายแง่มุมมาก
หลายอย่างมาก
แต่สุดท้ายแล้วทุกคำถามของท่านน่ะ
ค่ะ อืม อืม
ครูติ๋มมีคำตอบอยู่แล้ว แล้วมีแบบมีเหตุและมีผล
ใช่
เพียงแต่เอ่อ
โหราศาสตร์มีเหตุผล ไม่ใช่ครูมีเหตุผลหรอก
ใช่
โหราศาสตร์เขามี
ใช่ๆค่ะ
คือวิชาเขามีเหตุผลแต่ว่ามันต้องไปเยอะๆลึกๆนะ ก็ค่อยๆฟังไป
อืมๆ
แล้วเก็บไปก็
ค่ะ
ก็จะได้รายละเอียด
อา
นะคะ
ส่วนนี้ก็คือดวงของคนนระ
อืม คนนระนะทีนี้
อา ก็จะเยอะนิดหนึ่ง
นะคะ เยอะนิดนึง ทีนี้ถ้าเผื่อคนนระที่เป็นที่เป็นกันอย่างเงี้ยนะอุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์
อืม
นระที่เป็นกันเนี่ย ดาวศุกร์เขาจะเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระ เจ้าเรือนการเงิน
ค่ะ
เรื่องการเงินเนี่ยสำคัญมากนะคะ
อืม
นี่ถ้าเผื่อจะได้อุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์จริงเนี่ย ดาวศุกร์ต้องมาอยู่ในภพที่สี่ก็ได้
อา
นะคะ หรือ หรือภพที่เจ็ด ภพที่เจ็ดเนี่ย ดาวศุกร์มันจะเล็งลักษณ์
ค่ะ
มันจะเป็นพินทุบาทแล้วนะ พินทุบาทก็ส่วนพินทุบาท
อืม
อุดมเกณฑ์ก็ส่วนอุดมเกณฑ์
อืม อืม
ตำแหน่งก็ส่วนตำแหน่ง เวลาอ่านน่ะ
อืม
ต้องแยกมาหมดเลย
อ
อย่าจะตีความรวม
ืม ค่ะ
ใช่ไหมคะ อย่างคนกันอย่างเงี้ย ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินนะ จะเห็นเลยดาวศุกร์เจ้าเรือนการเงิน ถ้าเผื่อในสไลด์จะขึ้นเป็นอยู่ภพที่สี่ อันนี้ศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร คุณได้อุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์แต่คุณเหนื่อย เพราะศุกร์เป็นมหาจักร
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
ตัวตำแหน่งมันจะฟ้องว่าที่มาแห่งทรัพย์ที่คุณได้เป็นอุดมเกณฑ์ได้เยอะๆ ได้มากๆเนี่ย แต่คุณเหนื่อยนะ บอกเลยว่าคุณเหนื่อยนะคะ
อืม
อันนี้ศุกร์เป็น เป็นสี่นะ แต่ถ้าศุกร์เป็น เป็นสามอย่างเงี้ยศุกร์เป็นสามเนี่ยศุกร์เป็นปรเกษตร
อืม ค่ะ
คนกันนี่แหละดูง่ายๆเลยดาวศุกร์เจ้าเรือนการเงินพอมันเป็นมันเป็นปรเกษตรอย่างเงี้ยนะคะได้เงินใช่ไหมได้แต่คุณชอบให้คนอื่น
อื
ชอบให้คนอื่นชอบเจือจานนะคะ
ม ค่ะ อืม
เจ้าเรือนการเงินเป็นปรเกษตรหมายถึงเงินที่เราหามาได้เยอะแยะเลยมากมายคนคนนี้จะทำจะทำเงินได้เยอะแยะเลย
อืม
นะคะแต่ว่าอดใจอ่อนไม่ได้
ให้คนอื่นตลอด
อดเจือจานไม่ได้
อืม
นะนี่เราก็ไปดูดวงเขาทั้งดวงอะใครมาเอาตังค์เข้าไป
อืม อืม
นะคะว่ามันไปอยู่ที่ไหน
ต่อจิกซอว์เอา
อืมนะคะเพราะว่า ดาวดาวการเงินเข้าไปอยู่ในราศีพิจิกซึ่งเป็นภพสหัชชะของคนกัน
อืม ค่ะ
ตอบเลยอันดับที่หนึ่ง คือ
พี่น้องเออ
คนใกล้ชิดพี่น้องวงศาคณาญาติเพื่อนฝูงชอบยืมตังค์แล้วไม่คืนอันเนี้ยอันเนี้ยห้ามเลยนะห้ามเลยว่าคุณมีตังค์เยอะแต่คุณให้คนยืมคุณต้องตีศูนย์นะเพราะเงินมันเป็นประ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แล้วก็อยู่ในวงเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยทวงก็ยาก
อืม
ไม่ไม่หนีไปไหนแต่ไม่ให้ค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละนะคะ
อืม
นี่ถ้าเผื่อว่ามันเป็นเจ็ดกับลักอย่างเงี้ยมันเล็งเลย
อืม ค่ะ
พอศุกร์เล็งลักอย่างเงี้ยมันเข้ากฎเสียหายละ ในเรื่องความรัก
อืม
ก็ว่าไปนะมีคนมาชอบเยอะแยะเพราะศุกร์เป็นมหาอุดอย่างนี้มีเสน่ห์
อืม
แล้วก็เล็งรักเขาอย่างเงี้ย เลือกเยอะเลือกบางคนมาชอบเยอะจนเลือกไม่ถูก
อืม
นะคบก็คบเยอะแยะไปหมดเลยคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ดีมันก็ปวดหัวละ
ค่ะ อืม
แต่ว่าเงินน่ะดีไหมเงินก็ดีค่ะ
ค่ะ
เงินก็ดีเนื้อหอมประมาณเนี้ย
อืม อืม
นะคะแล้วคุณก็ไปวุ่นเอาเองแล้วกันเรื่องความรักของคุณ
อา แยก แยกแยะไป
เออนะคะถ้าศุกร์เป็นสิบเอ็ดกับลักอย่างเงี้ยสบายมากคนกันใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ศุกร์มาอยู่เรือนพระจันทร์อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเรือนมันดีเพราะฉะนั้นเขาก็จะได้
อืม
เอ่อแล้วศุกร์เป็นราชาโชคได้เงินง่ายๆเลยคนนี้
เออ
ดาวการเงินเขาแล้วเป็นดวงเกณฑ์แห่งทรัพย์รวยจริงได้เงินจริงได้ง่ายไม่เหนื่อยเหมือนศุกร์มหาจักร
อืมค่ะ
เห็นไหมคะอันนี้คือความเป็นไปอ่ะของดาวที่ได้ตำแหน่งต้องค่อยๆดูไปเพราะตำแหน่งมันจะเป็นตัวฟ้องว่า เส้นทางการเงินของคุณน่ะมันเป็นมายังไง
อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราเราตามเส้นทางการเงินบ่อยนะสมัยนี้ <laughs> ใช่ไหมเราเราเราตามเยอะ
<laughs> ตรวจสอบเดี๋ยวโดนอายัด เดี๋ยวโดนอายัด
เราเราเราตามเราตามได้เยอะแล้วก็ได้บ่อย
<chuckles> แต่ดวงโหราศาสตร์ไม่มีอายัดนะ <laughs>
ไม่มีอายัด มาเส้นทางการเงินเราจะรู้เลยว่าอ๋อเงินของฉันเป็นมหาจักรนะฉันต้องเหนื่อยนะคะเงินของฉันเป็นปรเกษตรนะระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะใจอ่อนอดให้คนไม่ได้
อา อืม อืม
เงินของเรานะเป็นมหาอุดอย่างนี้โอ้โหได้เงินเยอะแยะเลย
อืม
นะคะแต่ก็ต้องใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไปในเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงให้คนรักให้คนชอบใช่ไหมคะเงินเป็นราชาโชคนะสบายเลยได้เงินง่ายแตะต้องง่ายแล้วก็เป็นลาภผลแห่งรักอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
คนนี้สบายที่สุดนะคนลัคนากันแล้วก็มีดาวศุกร์เป็นดวงเกณฑ์แห่งทรัพย์ถ้าอยู่ในภพที่สิบเอ็ดอย่างเงี้ย
อืม
คนนี้ครูอิจฉาเลยนะคะอิจฉาเลยเพราะว่า
<chuckles> ค่ะ
เขาจะเก็บตังค์ได้เยอะ
อืม
นะคะแต่ก็อดใจอ่อนไม่ได้นะเพราะดาวการเงินอยู่ในสีธาตุน้ำ
อา
ถ้าใครมาอ้อนเขาเขาก็จะให้
อ
นะคะอย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่เงินเป็นประเนี่ยไม่คิดหน้าคิดหลังเลยคือให้อย่างเดียวเลยประมาณนี้นะคะอันนี้คือตัวนระ
ืมค่ะ ให้อย่างเดียว อืมค่ะ อืม
นะคะนระมีเมถุนกันกันตุลตุลเนี่ยบอกไปแล้วนะ
ค่ะ
ดาวการเงินเป็นอังคารธนูธนูเนี่ยเนี่ยลัคนาธนูเนี่ยเหมือนน้องแชร์อย่างเงี้ย
ค่ะ
ดาวการเงินเนี่ยเป็นองค์พระเสาร์ เนี่ยเป็นนระ เนี่ยคนนระดาวการเงินพระเสาร์เงินได้ยากได้ช้าแต่มั่นคง
อืม
firm มีทรัพย์สินที่ดินอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
นะคะก็ดูเอาว่าเสาไปอยู่ที่ไหนเสากุมลักก็ได้เสาไปอยู่ภพที่สามก็ได้อีกอยู่บ้านราหูก็ได้
อืม
เสาไปอยู่ภพที่สี่อันนี้จะไม่ค่อยได้อยู่บ้านแต่ได้ตังค์
อืม
มีการสัญจรเดินทางแต่ได้ตังค์ใช่ไหมคะเสาไปอยู่ภพที่เจ็ดเล็งลักอ่ะก็เหมือนกันเหมือนกับเหมือนกับศุกร์เล็งลักเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ก็คือจะบอบช้ำในเรื่องความรักเนาะถ้าไม่บอบช้ำเรื่องความรักคุณก็อาจจะแบบผิดหวังในเรื่องการร่วมหุ้นลงทุนหรือกับเพื่อนร่วมงานกับคู่ปัตตนิเป็นความละแพ้เขาแบบนี้แต่ว่าเงินได้ไหมได้
อืม อืม ค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่แต่เงินเสาต้องทำใจ
อืม อืม
เพราะมันมันจะเหนื่อยมันจะยากมันจะช้า
อืม
อันนี้คือตัวเสาเลยแต่ได้
ค่ะ
ในอุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์ของคนธนู
อืม
ใช่ไหมคะเสาเป็นสิบเอ็ดกับลักเนี่ยเสามาอยู่บ้านราหูของคนธนูอย่างเงี้ยไอ้อยู่บ้านอยู่บ้านขอโทษทีอยู่บ้านราศีตุลอย่างเงี้ยนะคะถ้าเสาอย่างเงี้ยยังไงก็ได้เพราะเสาเป็นมหาอุด
อืม
เนี่ยได้ทั้งบ้านได้ทั้งเงินได้ทั้งที่ดิน
อืมค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะอันนี้มันจะเข้าคู่กันได้อย่างดีเลยนะเพราะว่าคนธนูถ้าบดดาวเสาร์เนี่ยอยู่ราศีตุลเนี่ยเป็นมหาอุดการเงินเดินเข้าสู่ลาภะแห่งลักษณ์แล้วเป็นมหาอุด
อืม อืม
อันนี้เงินเยอะ
ค่ะ
ที่ดินเยอะทรัพย์สินเยอะ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะอย่างแต่สมมติว่ามันเกิดมีเพื่อนมันไอ้เสากับราหูมันตัวดีใช่ไหมคะถ้ามันมีเพื่อนมันแล้วมันไม่ได้อยู่อย่างเงี้ยก็แสดงว่าเขาได้ทรัพย์สินเงินทองเหมือนกัน
อืม
นะคะเพราะตัวราหูมันเป็นตัวเพื่อนของเสาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะพาเงินทองหรือทรัพย์สินมาหาเราได้นะคะมันก็เป็นเรื่องของการมีทรัพย์นะคะ
อืมค่ะ อันนี้หมายถึงดาวจรด้วย
อืม
เวลา
ดาวจรมาเป็นเป็นช่วงนะหนู
จร เป็นช่วง ๆแต่ว่าช่วงนั้น
มาเป็นช่วงๆนะ
ช่วงนั้นก็สามารถอ่านอุดมเกณฑ์ได้เหมือนกัน
ช่วงนั้นได้ตังค์ ได้ได้เขาเรียกอุดมเกณฑ์ในชั่วคราวในช่วงจร
ค่ะ ต้องรีบกอบโกย
รีบเลยรีบเลยใช่ไหมคะอย่างตอนเนี้ยตอนนี้ดาวพระเสาร์บนท้องฟ้านะคะพระเสาร์มันถอยหลังนะตอนนี้พระเสาร์มัน
<chuckles> อืม
retrograde มันถอยหลังอยู่ที่ราศีกุม
ค่ะ
แล้วก็โคจรร่วมกับเนี่ยไหมเสาราหูโคจรร่วมกันบนท้องฟ้าอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นอ่านคนธนูได้เลยเพราะคนธนูดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือองค์เสาใช่ไหมคะเสาโยกหน้าเนี่ยดาวโยกคือดาวที่เราได้โอกาสจะได้ตังค์
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคนธนูจะรีบทำอะไรก็ทำแล้วมันคู่กับตัวราหู
อืม
นะคะมันคู่กับตัวราหูอันเนี้ยทำได้เลย
ค่ะ
นะคะเงี้ยว่าเงินมันจะมาละ
อืม
นะคะเพราะว่ามันโยกหน้าลักนะคะแล้วก็ในราศีกุมเนี่ยราหูเป็นเกษตรอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะคะก็ถือว่าคนธนูอ่ะถ้าจะรีบทำตอนนี้ก็คือโอเคแล้วนะ
อืม อืม
เรือนที่สามมันเข้ากฎอุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์เลย
ค่ะ
นะคะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมาอยู่ในภพที่สาม
อืม
นะคะนราราศีลัคนาดาวพุธศุกร์ครูเสาร์อยู่พร้อมหน้าในเรือนสิบเอ็ด เจ็ด สี่ สามตามตำราเป๊ะเลยตอนเนี้ย
<chuckles> เข้ากฎเลย
เข้ากฎเลยว่าน้องแชร์ก็รีบเลยรีบทำงานอยากทำอะไรทำทำทำเพราะตอนนี้เป็นช่วงได้ตังค์
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเสาร์มันจะไปตอนเดือนกุมภานะ
อืม
อดได้อุดมเกณฑ์แล้ว
อืมอืม <chuckles>
เอ้ยมันก็โอเคอยู่นะหนึ่งสองสามสี่มันยังได้สี่อยู่นะ
อืม
ปีนี้ทั้งปีอ่ะอุ้ยถึงปีหน้าเลยน้องแชร์
ค่ะ
คนธนูโอเคเลย
ทุกคนธนูเลยนะคะ ฟังไว้
ทุกคนธนูนะใครธนูเนี่ยจะทำอะไรก็ตามโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับทรัพย์สินที่ดินจะขายที่จะอะไรอย่างเงี้ยจะทำเรื่องเกี่ยวกับกิจการที่เกี่ยวกับเรื่องที่ดินทรัพย์สินเช่าตึกขายตึก
อืม
รีบทำ
อืม
เสาถอยหลังเนี่ยจะขายของได้แต่เขาจะต่อ
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเผื่อว่ารอให้มันเป็นสี่เดี๋ยวมันกลับไปละเดือนกุมภาเสามันจะเป็นสี่กับลักก็คือโอเคมันได้อุดมเกณฑ์อยู่ได้พันธุด้วยนะคะก็เรื่องทำเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองไปเพราะมันได้อุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์
อืม อืม อยู่พันธุด้วยอืม ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
ค่ะ
บางทีคนธนูได้ที่ได้ทางง่ายๆนะคะ
ค่ะ สำหรับคนที่พอจะมีพื้นฐานก็น่าจะฟังแล้วก้อม
อืม อืม
ๆ แก้ม ๆ ทันกันบ้าง
ใช่
ไม่ทันกันบ้าง แล้วแต่ แต่ไป เอ่อ ย้อนเทปดูได้
อา
ย้อนคลิปดูได้นะ แต่สำหรับคนที่เริ่มต้นยังฟังไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไร
อา อืม อืม
ไม่เป็นไรคุณไล่เรียงลำดับของคลิปของเราก็ได้ เรามีมาหลาย อี พี แล้ว
ใช่
ค่อย ๆไต่ระดับมาเรื่อย
มันจะต่อกันอา
ๆ มันต่อกัน
มันต่อกัน
นะคะ แต่ว่าคนที่พอจะมีพื้นฐานฟังแล้วสนุกแล้วโอ้โฮ
อืม ใช่
เราเข้าเกณฑ์หรือเปล่า
ระวังอา
เราเข้ากฎหรือเปล่า <chuckles>
ใช่นะคะเพราะฉะนั้น
อืม
ตอนเนี้ยดาวเสาร์เนี่ยจะให้คุณกับคนราศีธนูค่อนข้างเยอะเพราะเสาร์เป็นเจ้าเรือนการเงิน
อา ค่ะ ค่ะ
แล้วมันได้เกณฑ์รมเกณฑ์อย่างอย่างที่ครูพูดเป๊ะๆเลย
อืม
แล้วมันอยู่เรือนที่สามเรือนที่สี่นะคะ
ค่ะ อืม
ในเรือนที่เนี่ยพุธศุกร์ครูเสาร์อยู่พร้อมหน้าในเรือนในเรือนพวกนี้นะคะมันจะได้เกณฑ์นะคะ
เออ ค่ะ
สาม สี่ เจ็ด สิบเอ็ดอย่างเงี้ยนะคะได้เลยนะคะก็คือใช้ได้นะคะคนกุมสาวกุมหนุ่มกุมดาวพฤหัสดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนการเงินคนกุมแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะคนกุมด้วย
อือฮึ อืม อืม
ใช่ไหมคะเหมือนกันนะเชกเช่นเดียวกันนะพฤหัสพฤหัสเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้พฤหัสมันยังไม่ได้นะ
เดี๋ยวจะเป็นอุดด้วยค่ะ
พฤหัสเป็นอุดมันไม่ได้ของคนกุมพฤหัสเป็นอุดมันเป็นอริ
อ๋อ
นะคะ ต้องรอต้องรออีกปีหนึ่งถึงจะโอเคมันจะเจ็ดมันจะเล็งลัก
อืม
มันจะเล็งลักปีเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งคนกุมจะโชคดีเหมือนคนเหมือนคนธนู
อา
เพราะว่ามันจะได้รวมเกณฑ์แห่งทรัพย์
ค่ะ
นั่นแหละพฤหัสมันจะเข้ามาอยู่ที่ราศีสิงห์แล้วเล็งเล็งลัคนาของคนกุม
เออ ค่ะ
ใช่ไหมคะเรือนที่เจ็ด สิบเอ็ด เจ็ด สี่ สามเห็นไหมเรือนที่สิบเอ็ดเรือนที่เจ็ดเรือนที่สี่เรือนที่สามเนี่ย
ค่ะ อา
มันจะได้รวมเกณฑ์แห่งทรัพย์เพราะฉะนั้นคนกุมก็เล็งๆไว้ก่อนจะทำอะไรจะทำกิจการใหญ่
อา เออ
รอให้ปีเจ็ดศูนย์ต่อเจ็ดหนึ่งเนี่ยพฤหัสย้ายมาเล็งเปรี้ยงเนี่ย
อืม อ
ทำเลยื
ม
อันนี้คืออุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์เราจะได้ตังค์ได้เงินก้อนใหญ่นะคะ
ค่ะ อืม
อันนี้นะสำหรับคนนระทีนี้ต่อไปก็คือคน
ค่ะ อืม
คนอัมพุเนี่ยพฤหัสเล็งลักเนี่ยช่วยสวยชอบจังเลยชอบมากเลยแล้วเขาอยู่ในเรือนคู่มหามิตรอย่างเงี้ย
<chuckles> ค่ะ
ของคนกุมนะรอปีปีเนี่ยปีเจ็ดศูนย์ต่อเจ็ดหนึ่งเนี่ยคนกุม happy แล้วล่ะ
อืม
นะคะแล้วก็จะเข้าหุ้นลงทุนอะไรก็คือจะโอเคมากๆนะคะท่านี้คนอัมพุคนอัมพุเนี่ยคือคนที่มีลัคนากำเนิดอยู่ที่ราศีกรกฎเนาะ
ค่ะ
ราศีมังกรแล้วก็ราศีมีนเขาเรียกว่า
อืม
ชาวอัมพุ
อืม
ชาวอัมพุนะชาวอัมพุเพราะฉะนั้นคนกรกฎเนี่ยนะคะดาวของเขาเนี่ยนะคะถ้าเผื่อจะได้อุปเกณฑ์แห่งทรัพย์จริงคนกรกฎนี่คือพระอาทิตย์
อืม
นะคะพระอาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะได้อุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์ นะคือดาวพระอาทิตย์เนี่ยนับไปต้องไปอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ต้องมาอยู่ที่ตุลถึงมันจะเสียตำแหน่งแต่ว่ามันจะได้เกณฑ์แห่งทรัพย์
อืม
นะคะ อัมพุราศีมีราหูอังคารดาวบังคับของเขาคืออังคารนะคะอังคารครูพระอาทิตย์ไม่ได้ฮะ
อืม
ต้องพระอาทิตย์ต้องมากุมลักษณ์ก็ถึงจะได้ได้ตังค์นะคะแต่ถ้าเผื่อจะได้อุดมเกณฑ์จริงๆต้องมีราหู
ค่ะ
ในดวงเขานะ
ค่ะ
ต้องมีดาวราหูดาวอังคารดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์นะคะ นะอุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์อัมพุราศีมีราหูอังคารครูอังคารครูและเสาเนาให้เห็นมีสี่ตัว
อืม ค่ะ
มีดาวอังคารเลขสามพฤหัสเลขห้า เสาเลขเจ็ดราหูเลขแปดนะคะอัมพุราศีมีราหูอังคารครูและเสาเนาให้เห็นอยู่ในเรือนที่สี่นี่อยู่ในเรือนพันธุนะใครมีพฤหัสลัคนากรกฎมีพฤหัสเป็นมหาจักรนะคะอยู่ในเรือนที่สี่
อืม
นะคะหรือเรือนที่ห้าก็ได้อยู่ในพันธุก็ได้อยู่ในปุตตะก็ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
ได้อุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์
อืม
ได้อุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์นะคะราหูมีนะอุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์อันเนี้ยได้เลยดวงได้อุดมเกณฑ์นะคะเพราะว่าไอ้ตัวดาวพฤหัสตัวดาวพฤหัสมันมาอยู่ให้นะคะแต่ตัวจริงๆของเขาเนี่ยทรัพย์จริงๆของเขาเนี่ยคือองค์พระอาทิตย์ต้องมากุมลักเขา
ค่ะ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เจ๋งจริงๆเนี่ยนะอุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์จริงๆคือคนมังกร
นี่
คนคนมังกรเนี่ยนะเจ๋งสุดก็คือดาวราหูเขาเนี่ยเป็นดาวทรัพย์ เป็นเจ้าเรือนการเงินของเขาเลย
อืม
ใช่ไหมคะถ้าเผื่อราหูของเขาเนี่ยนะคะมาอยู่ในเรือนที่สี่เรือนที่นะเรือนที่สี่ห้านะคะ มีอุดมเกณฑ์ของเขาเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นคนราศีมังกรมีดาวราหูเจ้าเรือนกุมภะอยู่ในเรือนที่สี่เรือนพันธุก็ได้เรือนปุตตะก็ได้หรือเรือนที่เก้าก็ได้เรือนสุภะได้หมดนะคะเรือนที่สี่คือพันธุปุตตะแล้วก็สุภะเนี่ยนะคะอันเนี้ยจะได้อุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์ของคนลัคนามังกร
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะเขาบอกว่าราหูอยู่เรือนที่สี่เนี่ยเจ้าชะตาจะไม่ได้อยู่บ้าน
อืม
แต่จะได้เงินเยอะแยะเลย
ค่ะ
คือการที่เขาจากบ้านไปอ่ะถือเป็นเป็นสิ่งที่ดีได้เงินต่างถิ่นเพราะราหูเนี่ยมันอ่านเงินต่างประเทศ
ได้เงินต่างถิ่น อืม ค่ะ
เงินต่างที่ต่างถิ่น
ค่ะ
ได้ด้วยนะคะ
อา แปลว่าคนมังกรอาจจะต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับราหูโดยตรง
อืม อืม
ถึงจะได้เงิน
ใช่ ถึงได้เงินดีด้วย
ค่ะ
นะคะแล้วก็คนมีนอัมพุเหมือนกันนะคะคนมีนเนี่ยดาวเจ้าเรือนการเงินคนมีนคืออังคารตัวดีเลยตัวอังคาร
ค่ะ อืมอืม
นะคะเขาบอกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินของเขาคืออังคารถ้ามาอยู่ในเรือนที่สี่ นะคะหมายถึงว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ถ้าอังคารเนี่ยมาอยู่ในมิถุนอย่างนี้นะคะหรืออังคารมาอยู่ในในเรือนอ่าอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่มิถุนนะคะหรือมาอยู่ในเรือนที่ห้าปุตตะของเขาอย่างเงี้ยอังคารเสียตำแหน่งก็จริงเป็นนิดเห็นไหมพอเงินเป็นนิดตำแหน่งมันเสียละเพราะฉะนั้นหนทางหรือเส้นทางการเงินของคนมีนที่มีดาวอังคารนะคะได้อุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์อย่างเงี้ยแต่มันจะยาก
อืม อืม อ
นิดืต้องใช้วิธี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 ทางใหม่
ม ค่ะ
นะคะการทำงานที่ไม่เป็นเวลาเวลาน้องแชร์
อ๋อ
งานประเภทอะไรอ่ะ งานที่ต้องเข้าเวร
ค่ะ
เข้ากะเข้าชิป
เออค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยจะทำให้เขาได้สตุ้งสตัง นะคะอันเนี้ยนะคะเหมาะกับเขานะคะถ้าเป็นที่ห้านะหรือเป็นเก้าก็ได้มาอยู่เรือนที่เก้าเรือนสุภาพของเขา
อืม อืม อืม
ก็จะส่งเสริมให้คน เกณฑ์ราศีอัมพุที่มีลัคนามีน
ค่ะ
ได้เงินเพราะตัวอังคารเป็นดาวการเงินของเขา
อา
นะคะ
ก็อย่าลืมว่าเวลาเข้าเกณฑ์หรือว่าเข้ากฎต้องทำงานให้ถูกกับดาวเงินของเราด้วยคือบางคนบอกเข้าเกณฑ์แต่ไม่เห็นรวยเลย
อืม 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 ดาวเงินของเรา อืม
ก็ต้องไปดูว่าคุณทำงานเข้ากับกฎหรือเปล่าอืมค่ะ
มันมันมันไม่มันไม่เข้ากฎมันไม่เข้ากฎ บางทีงานอ่ะมันต้องครูบอกแล้วงานกับเงินอ่ะมันต้องไปด้วยกัน
ค่ะ
งานกับเงินต้องไปด้วยกันก็ตัวเจ้าชะตา
อืม
มันถึงจะสอดคล้องกันไปได้หมด
ค่ะ
บางคนอ่ะมีอาชีพที่ต้องใช้เครื่องมืออ่ะน้องแชร์
อืม
ใช่ไหมแล้วอังคารอ่ะสมมติว่าอังคารเนี่ยมันเป็นงานที่ต้องใช้เครื่องมือเครื่องมือหมายถึงว่ามันต้องเป็นพวกช่างที่มีที่มีเครื่องมือคือไม่ใช่แบบงานขีดเขียนแบบเราไม่ใช่นะคือต้องมีเครื่องมือคุณหมออย่างเงี้ยเครื่องมือเนาะมีดผ่าตัดเข็มฉีดยาอะไรพวกเนี้ยอะไรที่เป็นเครื่องมือหรือพวกช่างที่เขาต้องมีอุปกรณ์ของเขาอะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อืม อืม
นะคะทั้งหมดนี่แหละคืองานที่ต้องประกอบกันกับไอ้ตัวตัวดาวใช่ไหมคะถ้าอังคารจะให้คุณประโยชน์จริงๆเนี่ยคุณต้องทำงานที่เกี่ยวกับไอ้ตัวอังคาร
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมคะเป็นช่างซ่อมรถช่างอะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะคุณต้องมีเครื่องมือเพราะคุณทำงานด้วยปากกาอย่างนี้ไม่ได้ละคุณต้องมีเครื่องมือจะวิศวะทั้งหลายนะคะวิศวะโยธาวิศวะไฟฟ้าต้องมีเครื่องมือหมดเลย
อืม อืม ค่ะ อืม อืม อืม
อันนี้มันจะเหมาะกับเขา
อืม
นะคะที่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมได้อุดมเกณฑ์ทำไมไม่เห็นมีตังค์เลยคุณไปทำอะไรอ่ะ
อาจจะทำอย่างอื่นที่ไม่เหมาะ <laughs> ไม่เข้าเกณฑ์
ใช่มันไม่เหมาะ มันก็มันก็ได้เหมือนกันแต่มันช้ามันน้อย
เออค่ะ
นะคะอย่างเงี้ยคือมันไม่สอดคล้องไงแต่พอไปจับให้มันถูกทางเนี่ยมันก็จะเป๊ะเลย
ค่ะ อืม ใช่
เป๊ะเลยอ่ะใช้ได้เลยคือมันมันไปกับเขาได้เลย
ค่ะ อืม นี่เป็นสิ่งที่เราพูดตั้งแต่
อืม
อี พี แรก ๆ เลยนะคะว่า รู้ดวงอะจะดี
ใช่
เพราะเราจะได้แบบเดินเส้นทางไปเลย
ค่ะ
ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกอย่างอื่น
ใช่
อืม
ก็บางทีมีมีหลายคนที่มาถามว่าจะให้น้องอ่ะจะส่งเสริมให้ลูกเรียนอะไรดี
อืม
เมื่อเราเขาบอกไปตามดาวแต่ว่ามันจะแปลกน้องแชร์เด็กจะไม่ชอบอ่ะ
อืม <chuckles>
คือเขาจะไปชอบอีกอย่างหนึ่งที่ที่เราไม่ได้แนะนำเลยก็
ค่ะ อืม
ก็แล้วแต่เนาะความชอบกับการได้ตังค์อ่ะมันคนละเรื่องกันนะ
อืม
นอกจากคนที่ลัคกี้จริงๆ
ค่ะ
คือชอบด้วยแล้วก็ทำด้วยแล้วก็ได้ตังค์ด้วย
อืม
อันเนี้ยดาวพุธต้องยกดาวพฤหัสในดวง
ค่ะ
ถ้าดาวพฤหัสในดวงดีนะคะมันไม่ต้องลองผิดลองถูกเลย
อืม
พฤหัสในดวงสำคัญที่สุดนะคะมันมักจะเป๊ะว่าคุณเลือกถูกเรียนถูกทำงานถูกแต่ถ้าเผื่อว่ามันมันพลิกผันไปอย่างเงี้ยนะมันก็ลองหลายรอบหน่อยนะคะแต่ยังไงก็กลับมาได้นั่นแหละ
ค่ะ อืม อืม <laughs> ค่ะ
นะคะถ้ามาได้อุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์อ่ะเขากลับมาได้
อา
แต่ว่าหนทางที่จะได้อ่ะมันก็ต้องอย่างนี้แหละถ้าถ้ามันถูกมันเป๊ะเลยมันได้เลย
อา ค่ะอืม
นะคะ อันนี้อัมพุเนาะ
ค่ะ
ทีนี้คนเกณฑ์สุดท้ายเนี่ยคือคนเกณฑ์ราศีพิจิกเขาจะไม่มีอุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์
อืม อา
เพราะดาวทรัพย์ของเขาคือพฤหัสและไม่มีกฎ
อืม โอ
มันไม่มีก้ฎนะคะ
นี่คือคนพิเศษอีกแล้ว
เนี่ยคนพิเศษเขาพิจิกเนี่ยเขาจะได้จริงๆน่ะก็คือพฤหัสกลุ่มรักเขาอย่างเงี้ยดาวการเงินมากลุ่มรัก
<chuckles> อา ค่ะ
หรือดาวลาภะดาวพระพุธมากลุ่มรักเขา
อืม
หรือพุธกับพฤหัสกลุ่มรักเขาอย่างนี้กระดุมพระลาภะกลุ่มรักเขาจะได้ตรงนี้
อืม ค่ะ
ตรงๆได้ตรงๆแต่เขาจะไม่ได้อุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์เพราะเขาโชคดีหลายเรื่องแล้วไงเพราะฉะนั้นก็ต้องอย่างนี้คุณก็หาเองบ้างมะ
อา ค่ะ <laughs>
เอาไหมนะหาเองหน่อยนึงนะคะ
เดี๋ยวจะเป็นลูกรักพระเจ้าเกินไป
ใช่ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ต้อง balance หน่อยนิดนึงนะคะนี่ก็คือเข้าเกณฑ์ของอุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์เรียบร้อยนะคะ
นะคะ
กฎมีประมาณนี้เลยใช่ไหมครูติ๋ม
ประมาณนี้
อ่า
เกณฑ์นะเพราะฉะนั้นเกณฑ์ที่ที่มีสิทธิ์ที่จะได้
ค่ะ ค่ะ
อุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์ก็มีปัสสาวะราศีเนาะราศีเมษพฤษภสิงห์สรุปให้
ค่ะ อืม
แล้วก็นาราเคนเนี่ยโชคดีทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ลัคนาราศีมิถุนกันตุลธนูกุมอันเนี้ยไปดูกฎนะคะมันจะได้นะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
อัมพุนี่ก็คือคนที่มีลัคนาลัคนากรกฎกรกฎไม่ไม่ได้กรกฎต้องได้พระอาทิตย์กุมลักษณ์อย่างเงี้ยนะคะแต่คนที่ได้เจ๋งๆคือคนมังกร
อืม ค่ะ อืม
ดาวราหูเป็นดาวการเงิน
ค่ะ
นะคะอัมพุเนี่ยนะคะได้คนมังกรได้คนมีน
อา
อังคารเป็นเจ้าเจ้าเรือนเจ้าเรือนการเงินเนี่ยมันจะได้ตรงๆ
ค่ะ อืม
จะได้อุดมเกณฑ์แห่งทรัพย์
ค่ะ
เนี่ยพอคุณรู้ทางแล้วก็ หาหาอาชีพ
อา
ที่มันที่มันสอดคล้องมันจะได้ตังค์
ค่ะ อืม
เยอะๆนะคะ
ค่ะ ส่วน ส่วนใครอยากจะเข้าใจเรื่องเกณฑ์ราศีให้มากขึ้น
เนาะ อืม อืม
เรามี อี พี ก่อนหน้านี้ เดี๋ยวแปะไว้ให้ดูนะคะว่าเป็น
อืม
อี พี ไหน แล้วก็คลิกกลับไปดูย้อนหลังจะได้เข้าใจขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วเอามาเทียบเคียงกับ อี พี นี้ด้วย
ค่ะ
เกณฑ์ราศีนะคะ
นะคะ ทีนี้มันมีโชคอีกอย่าง
อา ยังไงคะ
น้องแชร์ เขาเรียกว่าโชคของเทวดาเขาเรียกว่าเทวฤทธิ์โชค
อา เออ
เทวฤทธิ์โชคเนี่ย มันมาได้ มันมาได้ตลอดเลยนะคือดาวจรบนท้องฟ้าทีนี้ต้องเข้าใจเรื่องดาวจร
ค่ะ ค่ะ อา
ดาวจรบนท้องฟ้าจะทำปฏิกิริยา
อา
กับดาวจริงในพื้นดวงชะตา
อา
เขาเรียกเทวดาให้โชคทำไมบางคนแจ็คพอตถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
แบบนี้นะคะหรือได้โชคมหาศาลเลย
อา อา
ได้มรดกพกสกุลได้เงินทองเยอะแยะมากมาย
โอ้โฮ
นะคะเขาบอกว่าให้ดูดาวจรบนท้องฟ้า
งั้นเดี๋ยวอันนี้แปะไว้เป็น
เออ
อี พี หน้า
ใช่
อา
นะเทวฤทธิ์โชคเนี่ยนะ
ใช่
นะคะเพราะเราจะต้องเข้าใจเรื่องดาวจร
ค่ะ ใช่
บนท้องฟ้า
ค่ะ
นะคะอันนี้ถึงถือว่าจะดีมากๆนะคะ
อืม ห้ามพลาดนะจ๊ะ ตามต่อ อี พี หน้าค่ะ <chuckles>